เกษตรกรชาวสวนปาล์มที่ขณะนี้ก็กำลังเผชิญกับปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำค่ะ โดยเกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง แล้วก็ยังรับจ้างตัดผลผลิตปาล์มน้ำมันด้วยนะคะ บอกว่าราคาน้ำมันที่แตะ 33 บาทกำลังซ้ำเติมด้านต้นทุนให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มที่เขาตัดปาล์มแล้วก็ขายได้กิโลกรัมละประมาณ 3 บาทเท่านั้น แล้วก็แนวโน้มราคาเนี่ยอาจจะลดลงไปอีกนะคะ เพราะถ้าหากผลผลิตปาล์มยิ่งมากก็ต้องขนส่งหลายเที่ยว แล้วก็ระยะทางระหว่างสวนกับลานเท ถ้ายิ่งไกลก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มขึ้น ก็ยิ่งจะทำให้เกษตรกรขาดทุน แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ
แล้วตอนนี้ดีเซลมันขึ้นราคามันส่งผลกระทบเราเยอะไหมคะ
มันก็กระทบ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่32 บาทกว่า
ค่ะ
ขยับขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมาอีก อืม
ทั้งบรรทุก ค่าเกียวค่าตำก็อยู่ที่โลละบาท
โลละบาทก็ตันละพัน
ได้
น้ำมันต่อเที่ยวนี่เยอะไหมคะ
น้ำมันตัวเทียบมันอยู่ที่ระยะทางสวนปาล์มกับลานเต
อ๋อแต่มันก็เยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนี่ยค่ะที่จังหวัดตรังราคาน้ำมันอยู่ที่ 32 บาท 92 สตางค์ต่อลิตร ก็ใกล้ๆที่จะแตะ 33 บาทเต็มทีนะคะ ส่วนในกรุงเทพก็อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ 32 บาท 44 สตางค์ต่อลิตรก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็เรียกร้องให้รัฐเร่งแก้ไขปัญหาราคาปาล์มที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือน้ำมันเนี่ยค่ะบอกว่าไม่อยากจะให้แพงขึ้นไปกว่านี้แล้วนะคะ